ผงขี้เถ้าที่เกิดจากการเผาไหม้จากถ่านในเตาที่เราใช้ประกอบอาหาร จะมีลักษณะเป็นผงสีขาวๆเทาๆ อย่าทิ้งนะคะ เรานำมาใช้ดูแลพืชผักที่เราปลูกได้ค่ะ มาดูวิธีการทำในคลิปนี้กันนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้เตาถ่านประกอบอาหารเสร็จแล้ว ก็จะมีผงขี้เถ้าเหลืออยู่ด้านล่าง เราก็โกยออกมาค่ะ อันนี้เราก็โกยลงมา สองถึงสาม ครั้ง แล้วเราก็เก็บไว้เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ค่ะ ในขี้เถ้านี้นะคะจะมีสารซิลิก้า ซึ่งช่วยให้พืชแข็งแรง และป้องกันศัตรูพืช โดยเฉพาะเพลี้ยแป้งไรแดง หนอนชอนใบ แล้วก็หนอนใยผักได้ด้วยค่ะ เราจะนำขี้เถ้าที่เราเก็บไว้มาทำเป็นน้ำหมัก เพื่อไล่แมลงศัตรูพืชให้กับพืชผักเรากันค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ ตักขี้เถ้าลงในถ้วยตวงประมาณหนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็นำไปเทลงในถังค่ะ ต่อไปเราก็ตักน้ำเปล่าเทลงไปในถังประมาณสี่ลิตรค่ะ เราจะใช้อัตราส่วนผสมขี้เถ้าหนึ่งส่วน น้ำเปล่าสี่ส่วนค่ะ ใช้ไม้คนส่วนผสมทั้งหมดให้ละลายจนเข้ากันค่ะ ช่วงที่เราคนส่วนผสมให้เข้ากัน สังเกตดูจะเห็นว่ามีเศษเถ้าถ่านลอยขึ้นมา ให้ใช้กระชอนตาถี่ ช้อนเอาเศษที่ลอยขึ้นมาออกนะคะ เสร็จแล้วก็พักทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้ตกตะกอน แล้วก็จะเหลือแต่น้ำใสๆค่ะ ผ่านไปแล้วหนึ่งคืนจะเห็นว่าน้ำเนี่ยจะใสขึ้น ถ้าใช้มือสัมผัสกับน้ำดูเนี่ยก็จะพบว่าน้ำเนี่ยมีความลื่นค่ะ เราจะกรอกน้ำขี้เถ้าเนี่ยใส่ขวดเก็บไว้ค่ะ โดยใช้กรวยแบบมีที่กรอง กรองเศษเถ้าถ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ติดหัวฉีดเวลาเรานำไปใช้งาน เรานำมาตักใส่ขวดแล้วก็กรองเก็บไว้ได้สองขวดค่ะ เรามาดูวิธีการนำไปใช้กันค่ะ น้ำขี้เถ้านี้นะคะ เราจะใช้สำหรับพ่นไล่แมลงพวกเพลี้ยต่างๆ อย่างเช่นเพลี้ยแป้ง ไรแดง หนอนชอนใบ และพวกหนอนใยผักค่ะ อัตราส่วนการใช้จะใช้น้ำขี้เถ้าถ่าน สองร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สิบ ลิตร ของเราใช้ขวดฟอกกี้พ่น เราผสมน้ำขี้เถ้า หนึ่งช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ หนึ่งลิตรค่ะ ใช้กรวยแบบมีที่กรอง กรองอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้หัวฟอกกี้เนี่ยอุดตันค่ะ เราจะนำไปฉีดพ่นให้กับพืชทุกชนิด อย่างเช่น พืชผัก ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ผล แล้วก็ฉีดพ่น ห้าถึงเจ็ด วันต่อครั้งค่ะ เราจะนำไปพ่นให้กับผักกาดหัวก่อนค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีหนอนใยผักขึ้นเต็มเข่งเลยค่ะ ตัวอ่อนของหนอนเนี่ย เราก็ใช้น้ำขี้เถ้าพ่น เสร็จแล้วก็ใช้มือรูดเอาตัวหนอนออก ปรากฏว่าหนอนเนี่ยตายหมดเลยค่ะ เราจะพ่นให้กับใต้ใบ ตามดินและรอบๆเข่งให้ทั่วเลยนะคะ หลังจากพ่นไปแล้ว สามถึงสี่ วัน ปรากฏว่าหนอนใยผักตายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็ผักกาดหัวก็เจริญเติบโตมีหัวใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปเราก็นำไปพ่นให้กับมะเขือเทศ ซึ่งตอนนี้เริ่มมีเพลี้ยแป้งมาเกาะตามกิ่งและใบ พยายามพ่นให้โดนตัวเพลี้ยนะคะ ปรากฏว่าเพลี้ยเนี่ยตายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เรานำมาพ่นให้กับเคลค่ะ พ่นบริเวณใต้ใบและบริเวณรอบๆเข่ง เพื่อป้องกันไม่ให้แมลงเนี่ยมากัดกินใบค่ะ สำหรับผักคะน้าเราก็นำน้ำขี้เถ้าเนี่ยมาใช้พ่นเพื่อไล่แมลงค่ะ บริเวณใต้ใบตามซอกโคนต้น และบริเวณผิวดินด้วยค่ะ อีกวิธีหนึ่งเราสามารถนำน้ำขี้เถ้าเนี่ยไปรดให้กับพืชผัก โดยใช้อัตราส่วน น้ำขี้เถ้า หนึ่งส่วนสามของแก้ว ผสมกับน้ำเปล่า สี่ ลิตรค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็นำไปรดได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ การทำน้ำขี้เถ้าหมักเพื่อไล่แมลงศัตรูพืช ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คลิปต่อไปอยากให้ปู่ย่าทำอะไร ช่วยกันคอมเมนต์มานะคะ ปลูกผักกินเองสุขภาพดีกันทั้งครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยค่ะ